สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงศ์ศิริวัฒนไพฑูรย์รหัสนักศึกษา 610610216 ครับ จะมานำเสนอเรื่องหุ่นยนต์ร้านอาหารนะครับผม ก็ขั้นแรกนะครับ ก็ต้องมี map ก่อนนะครับ ก็ร้านอาหารที่ผมออกแบบนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับผม เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับ ครับก็เป็นโซนห้องครัวครับ ก็จะเป็นโซนที่หุ่นยนต์จอดอยู่ครับ แล้วก็จะแบ่งเป็นแบบเป็นห้องครับ เป็นห้องหนึ่งมีอยู่โต๊ะหนึ่งครับ ให้หุ่นยนต์เข้าไปเสิร์ฟครับ โต๊ะหนึ่งโต๊ะสองโต๊ะสามแล้วก็โต๊ะสี่ครับ หลังจากได้ map นะครับ ก็ไปทำ path planning นะครับผมการทำ path planning นะครับ จะใช้เทคนิค PRM หรือว่า probability roadmap นะครับ ก็คือโดยโปรแกรมก็จะ generate เส้นทางแบบสุ่มแล้วก็เลือกทางที่ไปถึงจุดหมายได้ครับผม ออกมาเป็น list อย่างนี้ครับ ก็ต้องคำนวณของทุกแบบนะครับ ก็คำนวณไว้ครับ เมื่อคำนวณได้ waypoint ออกมาเนี่ยครับ แล้วก็เอาไปใส่ในโปรแกรมSimulink นะครับ ที่ไว้เขียนสำหรับควบคุมบอทนะครับ ก็ในโปรแกรมส่วนควบคุมครับ ก็จะแบ่งเป็นส่วน schedule ครับ ส่วน schedule นะครับ ก็จะใช้ในการแบบกำหนดพฤติกรรมของบอทนะครับ ว่าเอ้ยทำ stage นี้เสร็จแล้วก็ไป stage ไหนต่ออะไรเงี้ยครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วน control นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ใช้ควบคุมการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์นะครับโดยใช้ path following ที่เป็น pure pursuit นะครับแล้วก็มีการหลบหลีกสิ่งกีดขวางโดยใช้VFH นะครับ หรือว่า Vector Field Histogram ครับแล้วก็มีการเช็คระยะทางว่าห่างจากจุดหมายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ให้หยุดเมื่อถึงจุดหมายครับผม ในส่วนที่มีการทำ schedule นะครับ ก็จะใช้ Stateflow ในการทำนะครับผม โดยรับค่า list จาก waypoint ที่เราได้สร้างไว้ใน path planning นะครับผม รับเข้ามาแล้วก็มีการรับค่า knob 2ตัวนะครับผม ซึ่ง knob ตัวแรกนะครับ ก็ใช้ในการเลือกโต๊ะนะครับ แล้วก็ knob อีกตัวนะครับ ใช้ในการเปิดปิดฟังก์ชันในการเสิร์ฟอาหารนะครับผม แล้วก็มีการรับค่าว่าตอนนี้นะครับถึงจุดหมายหรือยังครับเนี่ยครับ ลองมาดูในส่วนของ Stateflow กันนะครับผม ในส่วนของ Stateflow นะครับ เมื่อเข้ามานะครับ ก็จะมีการกำหนดให้จุดหมายนะครับ ก็เป็นจุดเดียวกับที่หุ่นยนต์อยู่นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการกำหนดว่าเราจะไปเสิร์ฟโต๊ะไหนนะครับ เมื่อมีการเลือกว่าจะไปเสิร์ฟโต๊ะไหนนะครับ ผ่านการหมุน knob นะครับ แล้วก็มีการเปิดฟังก์ชันให้หุ่นยนต์ไปเสิร์ฟนะครับก็จะทำการเปลี่ยน state นะครับ ไปยัง state ที่เลือกโต๊ะเสิร์ฟไว้นะครับผม ก็ในแต่ละ state นะครับ ในแต่ละ state ที่เลือกโต๊ะเสิร์ฟนะครับ ก็จะมีการกำหนดจุดหมาย แล้วก็มีการ รับค่า waypoint นะครับ มาส่งต่อให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ตาม waypoint ที่กำหนดนะครับผม เมื่อหุ่นยนต์เคลื่อนที่ถึงเป้าหมายนะครับผมก็คือ หุ่นยนต์เนี่ยครับ เอา not away from goal นะครับ ก็คือหุ่นยนต์เคลื่อนที่ถึงเป้าหมาย ก็จะมีการ เข้าสู่ state unload นะครับ ก็จะเป็น state ที่ให้ ลูกค้าเนี่ยครับเอาอาหารลงจากหุ่นยนต์ครับ หลังจากนั้นก็จะมีการกำหนดให้ go ต่อไปนะครับ เป็นห้องครัวครับ หลังจากนั้นก็จะรอเวลาประมาณ 15 วินาทีนะครับผม แล้วก็ state 4 ก็จะทำการกำหนด จุด waypoint นะครับ ให้ invert กลับไปทางเดิมนะครับผม ก็คือโดยใช้ฟังก์ชันนี้ครับจาก MATLAB ใช้ฟังก์ชัน flip waypoint นะครับผมก็ จะทำการกลับ list ของ waypoint นะครับผม หุ่นยนต์ก็จะเดินทางกลับนะครับผม เมื่อเดินทาง ถึงห้องครัวนะครับผมก็จะ เข้าสู่ลูปเดิมนะครับผม ก็คือรอประมาณหุ่นยนต์ก็จะรอประมาณ 10 วิครับ เพื่อให้เราโหลดของเข้าไป แล้วก็ หุ่นยนต์ก็จะวนส่งของตามโต๊ะที่เลือกครับ เรามาลองดู simulation กันนะครับผม simulation นะครับ ผมจะ simulation ให้มันไปส่งที่โต๊ะหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ครับหุ่นยนต์ก็จะรอประมาณ 10 วินะครับผม เพื่อทำการใส่อาหาร หลังจากนั้นหุ่นยนต์ก็จะวิ่งตามเส้นทางที่ได้กำหนดไว้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนให้มันไปเสิร์ฟโต๊ะ 2 ต่อนะครับ มันก็ไม่ได้เปลี่ยนเป้าหมายกระทันหันนะครับ นี่ครับ เมื่อถึงเป้าหมายก็จะรอ 15 วินะครับผม นี่ครับหุ่นยนต์ก็จะกลับมาห้องครัวนะครับ หลังจากมันกลับมาถึงนะครับ มันก็จะรออีก 10 วินะครับ เพื่อโหลดอาหาร นี่ครับ หุ่นยนต์จะไปเสิร์ฟตามโต๊ะ 2 ที่เราได้ตั้งค่าไว้นะครับ ผมอยากให้มันเสิร์ฟเสร็จแล้วมันก็กลับมาที่เดิมครับ ผมก็ปิดปุ่มนี้ไว้ นี่ครับ หลังจากรอ 15 วิก็กลับห้องครัวนะครับ หุ่นยนต์มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูอีกสัก 10 วินะครับ ว่าหุ่นยนต์จะไปเสิร์ฟเหมือนเดิมต่อหรือเปล่าครับ นี่ครับประมาณ 10 วิแล้วนะครับ ก็คือเราได้ปิดการทำงานของหุ่นยนต์ไปนะครับ หุ่นยนต์ก็เลยไม่ไปเสิร์ฟต่อนะครับ ครับต่อไปเรามาลองดูการหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับ ตรงนี้ก็มันจะติดขอบนิดนึงครับ หุ่นยนต์ก็จะพยายามหลบหลีก แต่ว่ามันอาจจะดูไม่ชัด เดี๋ยวผมเปลี่ยน map ให้นะครับผมนี่ครับ map ใหม่ก็จะมีตรงติ่งยื่นขึ้นมาตรงนี้นะครับผม ตรงที่หุ่นยนต์เกือบชนเมื่อกี้ครับ แล้วเราลองเพิ่มไปดูนะครับ ว่าหุ่นยนต์จะชนหรือเปล่า ครับเมื่อกี้เราก็ทำการแก้ map นะครับ เราลองมา run เคสเดิมเลยนะครับ ก็คือเคส2เมื่อกี้ครับ มันจะเกือบชนตรงนี้อยู่หน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่าหุ่นยนต์จะผ่านไปได้ไหมครับ นี่ครับ หลังจากรอ10วิก็ออกตัวครับ นี่ครับ ตรงนี้ดูยังไงก็ชนแน่นอนนะครับ นี่ครับ หุ่นยนต์ก็หลบด้วยเทคนิค VFH นะครับ ส่งอาหาร 15 วินะครับ ครับลองมาดูนะครับ ตอนกลับหุ่นยนต์จะชนหรือเปล่าครับ นี่จะเห็นได้ว่ามันมีการหลบตรงขอบนี้นิดนึงนะครับผม ครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ